โตขึ้นอยากเป็นเชฟ อยากมีร้านอาหาร ชอบเป็นแนวแบบว่าฟิวชั่นครับ เป็นไทย ไทยฝรั่ง เราทำแล้วเราเห็นคนกินแล้วเขามีความสุขแล้วเขาก็อร่อย ชยพล นรีธรังกูล ณ อยุธยาครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่อไผ่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
เขาทำอาหารมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เรา
ตั้งแต่ห้าขวบครับ ตอนนั้นทำแกงจืดเป็นเมนูแรก
แล้วห้าขวบนี่คือคุณแม่ให้เปิดแก๊สได้แล้วเหรอ
ก็พ่อคุณพ่อช่วย
พ่อช่วย
เล่าเมนูแรกให้ฟังซิมันเกิดขึ้นยังไง
ก็ อยากอยากอยากทำให้กินคุณพ่อคุณแม่ชิมครับ ก็เลยลองทำดู
อือหือ
ก็คือเหมือนแกงจืดง่ายๆอะครับ ก็แค่ใส่น้ำแล้วก็หมูสับลงไปปรุงรสแค่นั้นแหละครับ
ตอนห้าขวบนี่คือแกงจืดง่ายๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ อันนั้นอันนั้นคือเมนูแรกที่ทำ
ตอน
จริงจัง
ห้าขวบคือคิดว่าแกงจืดง่ายสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ให้ชิม ก็ให้คุณพ่อแม่ชิม ก็บอกว่ากินได้
อ้าวกินได้แล้วเราอ่ะภูมิใจไหมในวันนั้น
กินได้
ก็
ที่ต้มจืดแล้ว
ก็ ก็ภูมิใจเพราะว่าเป็นอาหารจานแรกที่ตัวเองทำแล้วมัน มันอร่อย ก็ชอบชอบเวลาเวลาเวลาคุณปู่คุณย่าทำอากับข้าวอย่างเงี้ยที่บ้าน แล้วก็คุณอาทำกับข้าวอย่างเงี้ยก็ชอบไปอยู่ชอบไปดู เขาทำครับ
จากแกงจืดพัฒนาเป็นอะไร
แกงจืดเป็นข้าวผัดเงี้ยครับ
ข้าวผัด
ใช่อ๋อแล้วก็เรื่อยๆครับ ก็ทำทำแกงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
หัดทำเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ไป ก็ไปดูแล้วก็ไปช่วยเขาทำตามที่ครัวที่ครอบครัวทำอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเหมือนแบบว่า เราทำแล้วเราเห็นคนกินแล้วเขามีความสุขแล้วเขาก็อร่อย ก็ศึกษาด้วยตัวเองครับ แล้วก็ search บ้าง แล้วก็
เปิด YouTube
ปรับใช่เปิด YouTube แล้วก็ปรับสูตรตัวเอง วันนี้ทำ bake แซลมอนปลาแซลมอนอบ แล้วก็มีบาร์บีคิวข้าวผัด ส้มตำ หมูย่าง เนื้อย่าง กุ้งย่าง ประมาณนี้ครับ ก็ก็เซียเขาก็คือย่างในกระทะให้หนังมันกรอบแล้วก็ค่อยทาเนย ต่อก่อนเสร็จ นะครับก็มีสมุนไพรแล้วก็ ต่างๆตอนแรก อบครับอบกึ่งอบกึ่งย่างย่างก่อนแล้วก็อบ
ย่างก่อนแล้วบอก
ย่างแล้วก็อบ
ย่างก็คือเจียในกระทะ
ให้หนังมันกรอบแล้วก็เอาเข้าไปอบให้มันใช่
ให้หนังกรอบแล้วก็ไปอบ เมนูอะไรที่ถนัดที่สุด
ก็ ทำได้หมดครับแนวอาหารไทยอาหารไทยกับอาหารฝรั่งทำพวกย่างๆอย่างเงี้ยครับ ย่างๆเป็นอาหารย่างแล้วก็ เป็นแนว ผัดของผัดเงี้ยพวกเนื้อผัดเงี้ยจะชอบทำ แล้วเราก็อยากเก่งเหมือนคุณย่าด้วยเพราะคุณย่าชอบทำอาหารคุณปู่คุณย่าชอบทำอาหารครับ
ทำอาหารทานเองอย่างงี้
ใช่ครับส่วนใหญ่ที่บ้านจะชอบทำกับข้าวเองกินอันเองที่บ้านอย่างเงี้ย
แล้วมีความใฝ่ฝันอยากเป็นเชฟไหม
มีครับอยากโตขึ้นอยากเป็นเชฟ
ฝันไว้ว่ายังไงครับ
ก็อยากอยากมีร้านอาหารหรือไม่ก็ อยาก หรือไม่ก็โตขึ้นก็สอนคนทำอาหารนี่นะคะแต่ว่าอยากเปิดร้าน ศึกษาเองศึกษาเองแล้วก็มันการทำทำแล้วก็เราเราเรารู้ เรา เรารู้เราก็ปรับใช้แล้วก็ศึกษามัน จากการทำทำไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่อยๆทำแล้วก็
หัดทำแล้วก็ชิมเอง
ชิมเองชิมเองปรับเองอย่างเงี้ยครับว่าอย่างเครื่องแกงแกงส้มอย่างนี้ก็ปรับเองว่าเอออันไหนต้องใส่เยอะอันไหนต้องใส่น้อย ตามตามกลิ่นที่เราเคยกินมาแล้วเราชอบฝึกฝึกไปเรื่อยๆครับวันไหนอยากทำเราก็ฝึกไป
วันไหนอยากทำก็ทำ
ใช่
ปกติทำกับข้าวทุกวัน
ทุกวัน ทุกวันส่วน
ทำไมที่บ้านรับผิดชอบเอง น้องเป็นคนทำกับข้าวเองเลย
ใช่ ไผ่ไผ่เป็นคนทำกับข้าวเองทุกวันก็เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่าทำกับข้าวมันก็เหมือนฝึกไปในตัว
ฝึกทุกวัน
ใช่
การทำกับข้าวของเขาคือการฝึกเนาะ
บางทีมีโชว์ทำอาหาร ของเชฟเนี่ยค่ะ
ก็ไปดูไหม
ดูดูก็ชอบแล้วก็ เหมือนแบบว่าสั่งสมแล้วก็ดูดูเขาทุกคน
ดูทุกคน
เอามา adapt ใช้
ใช่ ใช่